สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไซตงอิง ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านคลองวัว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 ขอนำเสนอวิธีการปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในหัวข้อเรื่องการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่าน Google Sites เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในรายวิชาคณิตศาสตร์ รับชมได้เลยค่ะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พบว่าโรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนได้อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบนโยบายให้โรงเรียนจัดการเรียนการสอนทางไกล เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลายรูปแบบ ตามบริบทของสถานศึกษา โดยให้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนใน 5 รูปแบบได้แก่ 1. On-site 2. On Air 3. ออนไลน์ 4. On Demand 5. On Hand ทางโรงเรียนจึงจำเป็นต้องนำรูปแบบการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม มาใช้ในการแก้ปัญหาให้นักเรียนได้เรียนรู้ที่บ้าน พร้อมกับการจัดการเรียนการสอนแบบ On Air จึงเป็นที่มาของนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่าน Google Sites โดยครูผู้สอนได้เชื่อมโยงเนื้อหาสาระจากการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV มาสร้างห้องเรียนที่อำนวยความสะดวกต่อผู้ปกครอง นักเรียน สามารถเรียนผ่านสมาร์ทโฟนได้ และเพื่อช่วยแก้ปัญหาสำหรับนักเรียนที่บ้านไม่มีโทรทัศน์ เพื่อดูรายการตามตารางออกอากาศ ก็สามารถเข้ามาดูเว็บไซต์ได้ และยังสามารถดูย้อนหลังได้ตลอดเวลา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การจัดการเรียนการสอนต้องเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ครูผู้สอนจึงใช้การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่าน Google Sites ที่สามารถบูรณาการการใช้เทคโนโลยีมาสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาการเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จุดประสงค์ของการดำเนินงาน 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในรายวิชาคณิตศาสตร์เรื่องรูปเรขาคณิต ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. เพื่อประเมินความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่าน Google Sites เป้าหมายของการดำเนินงาน 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องรูปเรขาคณิตสูงขึ้น เป้าหมายที่ 2 นักเรียนและผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่าน Google Sites ร้อยละ 80 กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน เครื่องมือที่ใช้ในการสร้างผลงานนวัตกรรมครั้งนี้ ประกอบด้วย 1. ห้องเรียน Google Sites 2. แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องรูปเรขาคณิต 3. แบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครองในการใช้นวัตกรรม ในส่วนของขั้นตอนได้นำแนวคิดและกระบวนการออกแบบนวัตกรรมการศึกษา PDCA มาใช้ในการสร้างผลงานดังนี้ 1. ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านคลองวัว ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในด้านสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สาระการเรียนรู้แกนกลาง คำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ 2. ศึกษาวิเคราะห์ตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้แกนกลางต้องรู้ และควรรู้ ขั้นที่ 2 การดำเนินงานตามแผน ดู เป็นขั้นตอนในการสร้างห้องเรียน การสร้างแบบทดสอบ และกระบวนการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่าน Google Sites ดังนี้ ส่วนที่ 1 จะเป็นการสร้างห้องเรียนนะคะ อันดับแรกเราต้องมีบัญชี Gmail ก่อน แต่หลังจากนั้นที่เราสมัคร Gmail เสร็จแล้ว เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ www.google.com แล้วให้คลิกจุด 9 จุดที่มุมขวาดังรูปค่ะ หลังจากคลิกจุด 9 จุดจะเห็นหน้าต่างดังรูป แล้วให้คลิกคำว่า Drive หลังจากมาหน้า Drive ของเราแล้ว ให้คลิกบวกใหม่ แล้วจะเห็นหน้าต่างดังรูป หลังจากนั้นให้กดคำว่าเพิ่มเติม กดเลือก Google Sites ตามลำดับ หลังจากคลิกเข้าไปแล้วจะเห็นหน้าเว็บไซต์ของเรา ก็เริ่มสร้างเว็บไซต์ได้เลยค่ะ ในส่วนที่ 2 จะเป็นการสร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียน และหลังเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องรูปเรขาคณิต อันดับแรกศึกษาหลักเกณฑ์ในการสร้างแบบทดสอบ เทคนิคการเขียนข้อสอบ การวัดผลการศึกษาจากหนังสือและเอกสารอื่นๆ 2 ศึกษาตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลางกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 3. สร้างแบบทดสอบปรนัย 4 ตัวเลือกจำนวน 30 ข้อ เรื่องรูปเรขาคณิต นำแบบทดสอบที่สร้างขึ้นเสนอต่อผู้อำนวยการเพื่อตรวจสอบความเที่ยงตรงของเนื้อหา 5. คัดเลือกแบบทดสอบจำนวน 20 ข้อจากทั้งหมด 30 ข้อ และสร้างเป็นแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อใช้เป็นแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์การเรียน ก่อนเรียนและหลังเรียนของกลุ่มตัวอย่าง ในส่วนสุดท้ายจะเป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอน ก่อนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ครูผู้สอนควรบอกวิธีการใช้งานเว็บไซต์อย่างละเอียด เพื่อให้นักเรียนได้ใช้งานเว็บไซต์ได้อย่างถูกต้อง และเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียนก่อนได้รับการใช้งาน ครูผู้สอนชี้แจงการเข้าสู่ห้องเรียน โดยการส่งลิงก์หรือ QR Code และแนะนำเมนูต่างๆ บนหน้าต่างของห้องเรียน Google Sites ให้นักเรียนเข้าไปและทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จ พอนักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนศึกษาจากใบความรู้หรือวิดีโอที่ครูผู้สอนได้เตรียมไว้ในเว็บไซต์ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนอีกรอบหนึ่ง ขั้นสุดท้าย เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนเสร็จแล้ว ครูผู้สอนตรวจสอบคะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน เพื่อมาวิเคราะห์ต่อผลสัมฤทธิ์ตามวัตถุประสงค์ จากตารางจะพบว่านักเรียนกลุ่มตัวอย่าง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องรูปเรขาคณิตสูงขึ้นค่ะ ในส่วนแบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่าน Google Sites จากตารางจะพบว่านักเรียนและผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่าน Google Sites เฉลี่ยร้อยละ 93.83 ซึ่งอยู่ในระดับมากที่สุด ปัจจัยความสำเร็จ 1. ได้นำแนวคิดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ของในหลวงรัชกาลที่ 9 และแนวคิดวงจรคุณภาพ PDCA ในการสร้างนวัตกรรมขึ้นมา 2. ผู้บริหารโรงเรียนบ้านคลองวัว ที่มีการสนับสนุนและส่งเสริมให้จัดการเรียนการสอนที่หลากหลายตามศักยภาพของผู้เรียน 3. ใช้หลักการจัดกิจกรรมแบบมีส่วนร่วม โดยอาศัยความร่วมมือของผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครอง 4. ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู นักเรียน และผู้ปกครอง เห็นความสำคัญในการจัดการเรียนรู้การศึกษาทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
บทเรียนที่ได้รับ ผู้เรียนได้ศึกษาเทคโนโลยีโดยใช้ความรู้ด้าน ICT มาประยุกต์ใช้ในการเรียน และสามารถศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ด้วยตนเองได้ตลอดเวลา
การเผยแพร่นวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่าน Google Sites โดยใช้จัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี้ ได้เผยแพร่ในกลุ่มไลน์ของโรงเรียน ในกลุ่มไลน์ของชั้นเรียน เพจโรงเรียนบ้านคลองวัว และเว็บไซต์โรงเรียนบ้านคลองวัว ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองวัว และคณะครูทุกท่านค่ะ ที่ร่วมส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างสื่อ และพัฒนาสื่อให้มีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมในครั้งนี้ สวัสดีค่ะ